หลวงรัฐยาธิบาลบัญชา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนแรกในสยาม หากพูดถึงตำรวจเนี่ยหลายคนคงนึกถึงเครื่องแบบและก็หน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าตำรวจไทยเนี่ยมีที่มาอย่างไง และใครก็คือบุคคลแรกที่นำระบบตำรวจแบบสากลเข้ามาสู่สยาม เรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวข้องกับหลวงรัฐยาธิบาลบัญชาครับ ซึ่งเป็นชายชาวอังกฤษนะครับ มีชื่อว่ากัปตัน S.J. Bert Ames ครับ เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานเกี่ยวกับตำรวจไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 4 ครับ ย้อนกลับไปก่อนที่จะมีกองตำรวจอย่างเป็นทางการนะครับ การรักษาความสงบในสังคมไทยเนี่ยก็มีเพียงข้าหลวงกองจับครับ และก็หน่วยลาดตระเวนที่ดูแลความเรียบร้อยครับ เมื่อบ้านเมืองเริ่มขยายตัวและก็ได้รับอิทธิพลจากนานาชาติเนี่ยการมีตำรวจที่มีมาตรฐานก็จึงกลายเป็นเรื่องจำเป็นครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้นะครับ และก็ได้มอบหมายให้กัปตันเอมส์เนี่ยจัดตั้งกอง Police Constable ครับ ซึ่งเป็นรากฐานของตำรวจไทยในปัจจุบันครับ แม้ว่าการก่อตั้งตำรวจในยุคแรกเนี่ยจะเผชิญกับอุปสรรคนะครับ เรื่องของกำลังคนงบประมาณ รวมถึงการยอมรับจากสังคมสยามในตอนนั้นเนี่ยแต่ระบบตำรวจก็พัฒนาเรื่อยมาครับ จากหน่วยงานเล็กๆ ที่เริ่มต้นด้วยพลตำรวจไม่กี่นายครับ สู่การเป็นหน่วยงานสำคัญที่มีบทบาทในทุกมิติของสังคมไทยในปัจจุบันครับ เรื่องราวของหลวงรัฐยาธิบาลบัญชา และก็หน่วยตำรวจไทยตั้งแต่เริ่มต้นเป็นยังไง วันนี้ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆ นี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้ได้จากบทความมากมายและก็หนังสือนะครับ โดยเฉพาะบทความของคุณวรพจน์วีระพลินนะครับ และก็หนังสือของดร.นนทพรอยู่มั่งมีครับ คุณผู้ฟังครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือที่คนไทยเรียกกันว่าตำรวจเนี่ย ที่มาของคำคำนี้เคยมีผู้วิเคราะห์กันเอาไว้นะครับ ในช่วงที่ผู้คนในสังคมเนี่ยพูดถึงการรักษาระเบียบแบบแผนกฎเกณฑ์ตามกฎหมายครับ ตำรวจก็ย่อมตกเป็นหนึ่งในเป้าโดยไม่ต้องสงสัยครับ เมื่อพูดถึงตำรวจในไทยแล้วเนี่ยหากว่าย้อนกลับไปในสมัยรัตนโกสินทร์ว่ากันว่าตำรวจคนแรกนั้นก็คือหลวงรัฐยาธิบาลบัญชาครับหรือว่ากัปตันเบิร์ตเอมส์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้วงการตำรวจไทยเนี่ยดำเนินมาจนถึงวันนี้นั่นแหละครับการตำรวจเนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคุณวรพจน์วีระพลินผู้เขียนบทความเรื่องตำรวจคนแรกของประเทศไทยเนี่ยอธิบายเอาไว้ว่านะครับในต่างประเทศเนี่ยมีมากันตั้งแต่สมัยโรมันนะครับหลังจากคริสตศักราช 1000 เป็นต้นมาเนี่ยจึงกำเนิดตำรวจในประเทศแถบยุโรปครับเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีออสเตรียอังกฤษครับและก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีตำรวจเมื่อปีคริสตศักราช 1844 นะครับซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากอังกฤษนั่นแหละครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยกิจการตำรวจเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดครับว่าก่อตั้งเมื่อไหร่ แต่มีผู้สันนิษฐานครับว่ามีมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับซึ่งเป็นข้อสังเกตที่มีผู้โต้แย้งเหมือนกันครับว่าสุโขทัยตอนต้นเนี่ยลูกขุนณศาลาและลูกขุนณศาลหลวงเนี่ยทำงานกว้างๆไม่เด่นชัดเหมือนงานตำรวจครับ และก็นำเสนอข้อสันนิษฐานเจาะจงเพิ่มเติมนะครับว่าอาจจะเป็นช่วงสุโขทัยตอนปลายครับในราวๆพุทธศักราช 1890 เป็นต้นไปครับเพราะว่ามีกฎหมายลักษณะโจรเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตำรวจในสมัยอยุธยาเนี่ยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยตอนนั้นทรงปกครองบ้านเมืองแบบจตุสดมนะครับก็คือเวียงวังคลังนาครับ กิจการตำรวจก็จึงแบ่งออกเป็นตำรวจพระนครบาลและก็ตำรวจภูธรโดยขึ้นอยู่กับเวียงนะครับแต่ตำรวจหลวงเนี่ยขึ้นอยู่กับวังครับ ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 1918 เนี่ยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ตราศักดินาตำรวจครับระบุเป็นตำแหน่งนายพลเรือนเหมือนข้าราชการฝ่ายอื่นนะครับ ผู้เป็นตำรวจก็ต้องได้รับคัดเลือกจากผู้ที่สืบเชื้อสายจากตระกูลที่ประกอบความดีมาก่อนครับจึงจะได้รับความไว้วางพระราชฤทัย การบังคับบัญชานั้นขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์เลยนะครับและปฏิบัติหน้าที่ในวงที่ค่อนข้างจะจำกัดครับในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยคุณวรพจน์เนี่ยอธิบายเอาไว้ครับว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยทรงมีข้าหลวงกองจับนะครับซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับตำรวจครับเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าตำรวจหวายครับเนื่องจากว่าแต่งกายในชุดพลเรือนแล้วก็ถือมัดหวายนะครับคอยช่วยเหลือตุลาการเหมือนตำรวจในลอนดอนครับที่เรียกกันว่า Bow Street Runners ครับซึ่งใช้เครื่องแบบสีน้ำเงินและก็มีหมวกสูงๆนะครับคงพอนึกออกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับข้าหลวงกองจับเนี่ยก็ไม่สามารถระงับเหตุจากโจรผู้ร้ายอันก่อความเดือดร้อนได้ครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ก็จึงทรงจ้างกัปตัน S.J. เบิร์ดเอมส์นะครับหรือว่าแซมูเอลโจเซฟเบิร์ดเอมส์ครับซึ่งเป็นชาวอังกฤษมาวางโครงการจัดตั้งกองตำรวจสำหรับรักษาความสงบเรียบร้อยในพระนครตามแบบยุโรปครับตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2403 ครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยประเทศมหาอำนาจในยุโรปเนี่ยกำลังหาเมืองขึ้นในเอเชียครับ ปมหนึ่งที่ถูกเล็งก็คือเรื่องของการป้องกันประเทศครับดังนั้นกิจการตำรวจเนี่ยจึงถือว่าสอดคล้องกับนโยบายการเมืองระหว่างประเทศนะครับ รัชกาลที่4เนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งกอง Police Constable หรือว่ากองตำรวจรักษาความสงบเรียบร้อยในพระนครครับมีกัปตันเอมส์เนี่ยเป็นผู้บังคับกองนั่นเองครับเมื่อกัปตันเอมส์รายนี้เป็นผู้บังคับการกอง Police Constable คนแรกตามความเห็นของคุณวรพจน์เนี่ยกัปตันเอมส์ก็จึงเป็นตำรวจคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทยครับที่มีหลักฐานและก็มีตัวตนอยู่จริงๆครับ กัปตันเอมส์เกิดเมื่อปี 1832 หรือตรงกับพุทธศักราช 2375 นะครับที่เมืองเคนต์ประเทศอังกฤษครับอาชีพเดิมของเขานี่เป็นกัปตันเรือใบขนาดใหญ่4เสากระโดงนะครับบังคับการเรือไปค้าขายในย่านมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ภายหลังเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือมาในเอเชียนะครับทางมหาสมุทรอินเดียแวะมาที่ลังกาสิงคโปร์พม่าแล้วก็สยามครับ กัปตันเอมส์เนี่ยนำเรือมาค้าขายในสยามบ่อยครับจนชอบสยามครับภายหลังก็เลยเลิกอาชีพเดินเรือเพื่อมาหากินบนแผ่นดินสยามครับในปี 2396 ครับเขาพาภรรยาและก็บุตรชาย2คนเข้ามาอาศัยในสยามนะครับระยะแรกเนี่ยยังทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างครับสิ่งก่อสร้างที่ผ่านมือเขาก็ตัวอย่างหนึ่งก็คือสะพานข้ามคลองใกล้กับกรมศุลกากรครับ ในปี 2403 นั่นเองครับกัปตันเอมส์รับสนองพระบรมราชโองการตั้งกองตำรวจครับเรียกว่ากอง Police Constable แทนข้าหลวงกองจับนะครับแล้วก็กองตระเวนซ้ายขวาครับ กองตำรวจที่ตั้งขึ้นยังเป็นกองเล็กๆครับโดยจ้างแขกมาลายูและก็แขกอินเดียซึ่งเคยเป็นลูกน้องเก่าของกัปตันเอมส์และก็พวกที่เคยเป็นทหารตำรวจที่สิงคโปร์มาเป็นพลตำรวจของสยามครับเมื่อแรกตั้งเนี่ยกองเนี่ยอยู่ใกล้กับโรงกระทะด้านหน้าเป็นป้อมปืนใหญ่และก็บ้านอำเภอครับภายหลังเนี่ยเป็นที่ตั้งของอำเภอสัมพันธวงศ์นะครับกองตำรวจเนี่ยเริ่มปฏิบัติหน้าที่แถบสำเพ็งครับช่วงแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกใหม่จนชาวบ้านเนี่ยล้อเลียนนะครับบางครั้งก็โดนแกล้งต่างๆนานาครับแต่ว่ากองตำรวจก็อดทนและก็ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดแหละครับแม้จะมีอุปสรรคเรื่องภาษาและการสื่อสารเนี่ยแต่กองก็ได้ปราบมิจฉาชีพให้ลดน้อยลงมากๆนะครับ หนังสือพิมพ์รายเดือนฉบับแรกของกรุงเทพจัดทำโดยบาทหลวงซามูเอลเจสมิธเนี่ยลงข้อความชมเชยไว้ครับ ในช่วงที่กัปตันเอมส์ดำรงตำแหน่งเนี่ยเล่ากันว่าการทำหน้าที่เนี่ยประสบปัญหายุ่งยากหลายข้อครับเช่นกฎหมายบ้านเมืองและก็มีเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของคนต่างชาติที่ไม่ยอมอยู่ใต้กฎหมายไทยนะครับ ต่อมาเนี่ยกองตำรวจสเตเบิลเนี่ยก็ก้าวหน้าขึ้นก็เลยย้ายไปตั้งอยู่ตรงสามแยกต้นประดู่ครับเรียกว่าโรงพักโปลิสสามแยกครับ จนในปี 2412 ก็ได้โปรดเกล้าให้ขยายกิจการตำรวจเรียกว่ากองโปลิสครับ กองโปลิสเนี่ยมีบทบาทปราบปรามเหตุจลาจลสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับเช่นปราบอั้งยี่ปล่องเหลี่ยมครับซึ่งเป็นแรงงานชาวจีนของบริษัทมากัวครับมีโรงสีไฟขนาดใหญ่แถวถนนตกในสมัยรัชกาลที่5ครับโดยปรากฏเรื่องขัดแย้งทางการค้ากับโรงสีคู่แข่ง เกิดทะเลาะวิวาทยกพวกตีกันใหญ่โตเลยครับซึ่งกองโปลิสก็เข้าระงับเหตุจลาจลนี้เอาไว้ได้ครับ ในปีพุทธศักราช 2413 ถึง 2414 กัปตันเอมส์เนี่ยคาดเอาไว้ครับว่าเหมืองแร่ที่ตะกั่วป่าตะกั่วทุ่งและก็ระนองเนี่ยจะต้องเกิดเหตุติดขัดครับเนื่องมาจากแรงงานชาวจีนหลายพันรายคนจีนกลุ่มนี้ก่อเหตุขึ้นในวันตรุษจีนครับลุกลามเป็นจลาจลใหญ่ต้องขอกองทัพเรือไปปราบครับกัปตันเอมส์ให้ตำรวจกองหนึ่งครับราวๆสัก100คนเนี่ยไปประจำการรักษาความสงบเอาไว้ล่วงหน้าครับชาวเมืองก็ต่างเห็นเป็นของใหม่ครับเรียกกันว่าทหารโปลิสนะครับซึ่งภายหลังก็กำเนิดเป็นตำรวจภูธรในภาคใต้เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2418 ครับจัดตั้งตำรวจภูธรเป็นทางการเรียกว่าทหารโปลิสนะครับรักษาความสงบเรียบร้อยในภูมิภาคและก็ปฏิบัติการทหารได้ด้วยครับโดยในช่วงแรกเนี่ยยังใช้ตำรวจจ้างครับเมื่อประกาศใช้พระราชบัญญัติเกณฑ์ทหารตำรวจภูธรก็จึงขออนุมัติใช้พระราชบัญญัติเกณฑ์คนเป็นตำรวจเช่นกันครับและก็ตรากฎหมายสำหรับโปลิสทั้งหมด53ข้อครับ กัปตันเอมส์เนี่ยยังเสนอปรับปรุงงานด้านอื่นด้วยนะครับนอกเหนือจากด้านตำรวจโดยเสนอให้สร้างกระโจมไฟที่ปากน้ำครับเพื่อสะดวกต่อการนำเรือผ่านสันดอนในเวลากลางคืนครับรัชกาลที่4ก็ทรงเห็นด้วยครับและก็สร้างขึ้นเมื่อปี 2409 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกำเนิดกระโจมไฟหรือว่าทุกวันนี้เราเรียกว่าประภาคารนะครับใช้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกครับ สมัยนั้นประชาชนสัญจรตามน้ำครับแต่ว่ากองโปลิสยังไม่มีเรือเป็นพาหนะในการตามจับผู้ร้ายนะครับขนาดกองเนี่ยก็ยังเล็กครับด้วยว่าขาดงบประมาณหนุน ชาวสยามในสมัยนั้นไม่สนใจที่จะสมัครรับราชการเป็นตำรวจนะครับเพราะเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยเป็นพวกเดียวกับยามครับเวลาผ่านไปอีกหลายปีต่อมาครับจึงเข้าใจงานของกองโปลิสมากขึ้นครับก็เลยมีผู้มาสมัครมากขึ้นทั้งไทยทั้งแขกและก็ฝรั่งครับสมัยนั้นเลยยังไม่มีเครื่องแบบครับจึงแต่งกายตามเชื้อชาติไปครับเมื่อกิจการตำรวจเนี่ยเจริญขึ้นเนี่ยคนไทยก็สมัครเข้ารับราชการมากขึ้นครับแขกและฝรั่งก็เริ่มที่จะลดน้อยลงครับ กัปตันเอมส์ก็จึงคิดหาเครื่องแบบมาให้ใช้ครับโดยขอพระราชทานเครื่องแบบตำรวจมาเป็นมาตรฐานครับเวลานั้นน่ะพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์พระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเคยเป็นอัครราชทูตในลอนดอนครับกลับมาดำรงตำแหน่งเสนาบดีกรมพระนครบาลก็ทรงรับผิดชอบกิจการตำรวจไปด้วยครับทรงพอพระทัยแบบอย่างตำรวจที่กรุงลอนดอนครับก็จึงเห็นควรให้ยกย่องฐานะตำรวจไทยเนี่ยเหมือนข้าราชการของกรมพระนครบาลสังกัดอื่นครับให้แต่งเครื่องแบบตามแบบตำรวจกรุงลอนดอนนะครับพลตำรวจเนี่ยจะนุ่งกางเกงตามสมัยนิยมครับแล้วก็สวมเสื้อสีน้ำเงินสวมหมวกยอดนะครับหรือที่เรียกว่าเฮลเมตนะครับนายตำรวจเนี่ยจะนุ่งผ้านุ่งเข้ากับเสื้อแบบใหม่ครับก็อนุโลมให้แขกเนี่ยสวมหมวกทับบนผ้าโพกไว้โดยใช้ผ้าโพกสีน้ำเงินครับ ต่อมาปี 2420 รัชกาลที่5เนี่ยโปรดเกล้าให้เปลี่ยนนามกองโปลิสเป็นกองตระเวนครับซึ่งต่อมาในปี 2433 ก็โปรดเกล้าให้รวมกองตระเวนทั้งหลายเนี่ยเข้าเป็นกรมเรียกว่ากรมกองตระเวนครับต่อมาปี 2444 ครับรัชกาลที่ 5 ก็โปรดเกล้าให้เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตั้งกองตำรวจภูธรในหัวเมืองมณฑลต่างๆนะครับ และในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 นี่เองครับบ้านเมืองเนี่ยมีการเจริญก้าวหน้าจากการริเริ่มโครงสร้างพื้นฐานเช่นการตัดถนนที่ทำให้เกิดเส้นทางคมนาคมใหม่ๆครับที่อำนวยความสะดวกแก่การเดินทางและก็การประกอบอาชีพครับและตามมาด้วยการควบคุมท้องถนนโดยกองตระเวนครับการตัดถนนเนี่ยยังทำให้อำนาจรัฐเนี่ยสามารถเข้าไปจัดการความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ต่างๆครับโดยมีกองตระเวนเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่มีบทบาทต่อการจัดการพื้นที่เมืองครับ ขณะเดียวกันในอำนาจของกองตระเวนก็ได้มีภาพสะท้อนต่อการปฏิบัติงานจากหน่วยงานของรัฐด้วยกันครับและก็จากราษฎรผ่านจากสื่อต่างๆครับแสดงถึงปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจครับที่กองตระเวนมีต่อรัฐและก็ราษฎรครับ คุณผู้ฟังครับกองตระเวนมีอำนาจอย่างเต็มที่ครับในการดูแลท้องถนนตามที่กฎหมายตั้งแต่ปี 2418 ครับแม้ว่าภายหลังมีการตั้งกรมสุขาภิบาลขึ้นในปี 2440 นะครับเพื่อจัดการรักษาความสะอาดในเมืองหลวงเนี่ยซึ่งก็ทำให้หน้าที่รับผิดชอบของ2หน่วยงานในท้องถนนเนี่ยเกิดการแบ่งแยกครับระหว่างหน้าที่การรักษาเหตุร้ายกับการรักษาความสะอาดครับแต่ว่าอำนาจในท้องถนนนั้นก็ยังเป็นของกองตระเวนนะครับเพราะว่ากองตระเวนมีหน้าที่จับกุมและก็บังคับใช้กฎหมายครับแต่ว่ากรมสุขาภิบาลเนี่ยไม่ได้มีอำนาจจับกุมราษฎรที่ทำความผิดนะครับรายงานเมื่อปี 2446 ของพระยาเทเวศระวงศ์วิวัฒน์เจ้ากรมสุขาภิบาลบันทึกเรื่องอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานทั้งสองแห่งเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าด้วยกรมพระคลังข้างที่มีหนังสือมาว่ามีผู้ทิ้งขยะมูลฝอยปิดช่องว่างริมถนนราชวงศ์ที่จะเดินไปตรอกอาม้าเกงเต็มแน่นหมดน้ำไหลไปไม่ได้ท่วมพื้นโรงแถวพระคลังข้างที่ขอให้ช่วยแก้ไขการเรื่องที่มีผู้ทิ้งมูลฝอยตรอกนี้กรมสุขาภิบาลได้ช่วยเก็บกวาดมาแต่ก่อน2ครั้งแล้วภายหลังก็มีผู้นำมาทิ้งอีกการทิ้งมูลฝอยในที่ไม่ควรครั้งนี้ขอให้กองตระเวนว่ากล่าวจึงจะได้เพราะเจ้าพนักงานสุขาภิบาลไม่มีหน้าที่คอยระวังจับผู้กระทำผิดเช่นนั้นและที่ตำบลนี้เคยแจ้งความห้ามครั้งหนึ่งแต่ยังมีผู้ทิ้งอยู่เสมอการห้ามเช่นนั้นก็ไม่มีประโยชน์นอกจากกองตระเวนจะว่ากล่าวนอกจากนี้ก็มีเรื่องของเวลาทำงานที่แตกต่างกันนะครับกองตระเวนเนี่ยสามารถตรวจการได้ตลอดเวลาครับตามข้อกำหนดการปฏิรูปหน่วยงานในปี 2433 นะครับที่กำหนดให้มีโรงพักในแต่ละท้องที่ครับพร้อมกับมีสายตรวจลาดตระเวนส่วนกรมสุขาภิบาลเนี่ยมีเวลาทำงานที่แน่นอนครับทำให้ไม่สามารถตรวจตราป้องกันได้ตลอดนะครับเมื่อทั้งสองหน่วยงานเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบในท้องถนนเช่นเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาความซ้ำซ้อนของกฎหมายครับดังกรณีของหม่อมผันในกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ครับ หม่อมผันนี่ปลูกเพิงมุงจากครับเพื่อให้เช่าออกร้านมีการละเล่นเมื่อปี 2445 นะครับทางกรมสุขาภิบาลเนี่ยได้ร้องเรียนต่อกองตระเวนว่าหม่อมผันเนี่ยทำผิดกฎหมายครับเพราะไม่ได้ไปขออนุญาตปลูกเพิงในท้องถนนต่อกรมสุขาภิบาลครับเห็นว่ากองตระเวนเนี่ยไม่ควรอนุญาตให้มีขึ้นครับ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์เสนาบดีกระทรวงนครบาลก็ทรงมีพระวินิจฉัยดังนี้ครับท่านบอกอย่างนี้ครับบอกว่าแม้ว่าผู้ใดไม่มีใบอนุญาตของกรมสุขาภิบาลจะปลูกสรรพสิ่งใดๆลงถนนหรือในเขตจังหวัดในพระนครกองตระเวนต้องว่ากล่าวห้ามปรามเป็นธุระจับกุมผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติจงทุกประการ และการออกร้านในงานประจำปีที่กรมหมื่นนราธิปจัดมาทุกปีนั้นได้ความว่าแต่ก่อนได้มาขออนุญาตทำเพิงต่อกรมสุขาภิบาลแต่ปีนี้ไม่ได้ขอที่จะเข้าใจผิดไปว่าขอต่อกองตระเวนแล้วก็จะเป็นได้เพราะฉะนั้นต่อไปข้างหน้าให้กรมกองตระเวนตักเตือนให้ขออนุญาตเสียให้ถูกต้องตามประกาศต่อไป อำนาจหน้าที่ของกองตระเวนก็ยังกระทบต่อการปฏิบัติงานของกรมสุขาภิบาลในเรื่องของการก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภคสองฝั่งถนนนะครับอันเป็นหน้าที่ของกรมสุขาภิบาลโดยตรงครับกรณีความขัดแย้งเห็นได้ชัดจากปี 2443 ครับมีผู้ร้องเรียนถึงความไม่ปลอดภัยบริเวณถนนวรจักรครับต่อมาเนี่ยบริษัทได้เข้ามาปักเสาไฟฟ้าแต่ถูกพลตระเวนห้ามปรามครับทางบริษัทจึงได้ร้องเรียนต่อกรมสุขาภิบาลในรายงานของเจ้าพนักงานกรมสุขาภิบาลเนี่ยกล่าวถึงอำนาจความรับผิดชอบที่มีบอกไว้แบบนี้ครับบอกว่ากรมกองตระเวนเขียนรายงานส่งมาโดยไม่ได้สมเหตุสมผลและความเป็นจริงอย่างไร ทั้งการติดไฟฟ้านี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมสุขาภิบาลจะสั่งและไม่ได้รับความตกลงอย่างไรกับกองตระเวนด้วย กรมกองตระเวนก็ไม่ได้เป็นผู้สั่งให้ติดไฟฟ้าและเรื่องนี้มิใช่ว่ากรมกองตระเวนจะเป็นเจ้าหน้าที่สั่งให้กรมสุขาภิบาลไปห้ามไว้ก็หาไม่ ท่านจะพิจารณาเห็นในคำชี้แจงนี้และในหนังสือบริษัทไฟฟ้าที่ร้องมานั้นได้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรในเรื่องนี้ข้าพเจ้าเสียใจที่ต้องชี้แจงเหตุไม่จำเป็นให้เกิดประโยชน์ในหน้าที่ราชการเช่นนี้ ก็เห็นได้ชัดครับว่าอำนาจของกองตระเวนที่มีต่อท้องถนนในระยะที่กรุงเทพมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางกายภาพอย่างมากเนี่ยอำนาจนี้ยังกระทบต่อราษฎรที่ใช้ท้องถนนในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆครับลุยเซียงฟูเนโรครับซึ่งเป็นสถาปนิกชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาในกรุงเทพระหว่างปี 2434 ถึง 2435 เนี่ยได้บันทึกสภาพชีวิตของราษฎรที่สัมพันธ์กับการใช้ท้องถนนครับโดยกล่าวถึงถนนเจริญกรุงครับซึ่งเป็นถนนแบบสมัยใหม่สายแรกของกรุงเทพเอาไว้นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเหล่าพระสงฆ์นุ่งห่มเหลืองในมือถือตาลปัตรข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งถือบาตรซ่อนอยู่ในจีวรต่างเดินมาเป็นทิวแถวอย่างสำรวม ส่วนพวกแม่บ้านต่างไปตลาดและกลับมาพร้อมของสดในตะกร้าที่กระเดียดใส่เอวหรือไม่ก็เทินไว้บนศีรษะ บรรดาร้านอาหารของชาวจีนไม่รอช้าที่จะติดเตาไฟที่รายรอบด้วยของกินดึงดูดลูกค้าที่หิวโหยมีทั้งไส้กรอกเบคอนเนื้อหมูสดไก่เป็ดและของหมักดองจากเมืองจีน หญิงชราต่างคั่วข้าวโพดส่งเสียงดังและบางส่วนตระเตรียมกล้วยสำหรับทอดขาย บรรดาร้านรวงเล็กๆต่างเปิดกิจการของตนเจ้าของออกมากวาดหน้าร้านก่อนที่รถม้าขนาดใหญ่แล่นผ่านไปมาหน้าร้านก่อนจะกลับเข้าไปในร้านเพื่อตระเตรียมอาหารเช้า ช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงบ่าย 2 โมงหากเป็นเมืองไซ่ง่อนจะเป็นช่วงเวลาที่หลับไหลแต่ที่กรุงเทพกลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวาสถานที่ราชการร้านค้าและตลาดยังคงเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 4 โมงเย็น นั่นเป็นบันทึกที่แสดงให้เห็นนะครับถึงวิถีของคนกรุงเทพที่สัมพันธ์กับการใช้พื้นที่เมืองครับโดยเฉพาะท้องถนนนี่เอง คุณผู้ฟังครับ ถนนในกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีความหมายมากกว่าเป็นแค่ทางสัญจรนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องมือแสดงอำนาจรัฐ ผ่านการใช้ประโยชน์บนท้องถนนครับ โดยเหตุผลความทันสมัยของบ้านเมือง และก็การควบคุมพฤติกรรมของราษฎร ให้แสดงออกอย่างเหมาะสมครับ ก็จึงเป็นสิ่งสำคัญภายใต้ระเบียบเมืองแบบใหม่นะครับ ที่รัฐเป็นผู้กำหนดการใช้พื้นที่บนท้องถนนครับ อันเป็นหน้าที่หลักของกองตระเวนในการจัดการพื้นที่เมืองนะครับ แต่ว่าการจัดตั้งกองตระเวน รัฐก็ประสบปัญหาการขาดแคลนข้าราชการที่จะมาเป็นพลตระเวนครับ ก็จึงมีการเกณฑ์ราษฎรจากหัวเมือง โดยเฉพาะจากเมืองนครราชสีมา และก็ลพบุรีนะครับ อีกทั้งมีการใช้ชาวต่างชาติที่มาจากรัฐอาณานิคมของอังกฤษในอินเดียและก็พม่าเนี่ยได้แก่ชาวอินเดียบ้าง ฮินดู ปาทาน และก็ซิกส์ ไม่เพียงแค่นั้นครับพลตระเวนจำนวนหนึ่งก็ยังมาจากทาสอีกด้วยครับ อีกทั้งพลตระเวนจำนวนมากที่ไม่ได้ตั้งใจมารับราชการอย่างจริงจัง และก็มีพฤติกรรมไปในทางเสื่อมเสียครับ มีบันทึกที่กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ จากผู้บังคับการกรมกองตระเวนครับบอกว่า มีคนเป็นอันมากที่เข้ารับเป็นพลตระเวนเพื่อความสนุก และเมื่อเบื่อหน่ายก็ลาออก แต่มีบางพวกเมื่อรับเงินเดือนแล้ว เวลาออกยามก็เข้าโรงบ่อน และถ้าเล่นได้ก็ออกจากกองตระเวน เมื่อหมดเงินจึงกลับเข้ามาใหม่ ขณะเดียวกันนะครับพลตระเวนจำนวนไม่น้อยครับที่เป็นคนไทยเนี่ยไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ครับ การสำรวจพลตระเวนแผนกชั้นในเมื่อปี 2441 จำนวน 969 คนเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกถึง 278 คนครับ อีกทั้งไม่ได้ผ่านการอบรมลักษณะการเป็นพลตระเวนที่ดีพอครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยยังไม่มีการตั้งโรงเรียนพลตระเวนนะครับ แม้เมื่อมีการตั้งโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีพลตระเวนถูกไล่ออก และก็หลบหนีจากการฝึกฝนอีกไม่น้อยครับ บางก็ประสบปัญหาขาดแคลนเวลาที่จะเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรครับ เพราะว่าต้องไปปฏิบัติราชการตามหน้าที่ของตนด้วยครับพลตระเวนจำนวนไม่น้อยครับ ก็ทำผิดข้อบังคับของตนเองครับทำให้เกิดปัญหาที่มาจากปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจ ระหว่างกองตระเวนกับราษฎรในการจัดการพื้นที่เมืองครับ เห็นได้จากข้อเรียกร้องหรือข้อร้องเรียนจากหนังสือพิมพ์สยามสมัยเมื่อปี 2428 นะครับ บอกว่านายโปลิสบางคนไม่มีตระกูลเป็นไพร่ เที่ยวมัวเมารังแกผู้คน แต่ยังเป็นนายเขาได้ ถ้าไม่มีเงินกินเหล้ารังแกพวกรถจับรถไว้ ถ้าให้เงินมักปล่อย ไม่ให้เงินมักไม่ปล่อย ไม่มีข้อผิดในทางกฎหมายเลย ยังจับไอ้พวกรถมันเป็นคนลูกจ้าง เกรงกลัวเขา บางรถขับมาม้าไม่วิ่ง คนรถเดาะปากให้ม้าวิ่ง มันก็จับว่าหนวกหูมัน คนอย่างนี้ได้เงินเดือนและมีอำนาจด้วย บางคนที่ไม่ค่อยเป็นโปลิส แต่พอเป็นนายยามก็ไว้ยศเที่ยวข่มเหงชาวบ้าน ซึ่งก็ยังพบครับว่าบ่อยครั้งที่กองตระเวนได้แสดงอิทธิพลในถนนหลวงครับ โดยปรากฏจากหัวข้อข่าว มีอำนาจเพราะสวมฟอร์ม ของหนังสือพิมพ์บางกอกสมัยในปี 2442 นะครับ คุณผู้ฟังครับ อำนาจที่กองตระเวนได้รับตามกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในท้องถนนเนี่ยทำให้กองตระเวนมีอำนาจจัดการพื้นที่เมืองอย่างเต็มที่ครับ และก็บ่อยครั้งที่ก่อความเดือดร้อนแก่ราษฎรนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยท้องถนนได้กลายเป็นเวทีของปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจ ระหว่างกองตระเวนและก็ราษฎรผ่านสื่อต่างๆนะครับ ทั้งการชื่นชมการร้องเรียน รวมไปถึงการล้อเลียนครับการแสดงความคาดหวังจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานนี้ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยดูแล้วก็ไม่ต่างอะไรครับกับความคาดหวังของราษฎรที่มีต่อการปฏิบัติงานและการใช้อำนาจหน้าที่ของกองตระเวนในยุคปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับ หลวงรัฐยาธิบาลบัญชาหรือว่ากัปตันเอมส์นะครับรับราชการในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ซึ่งก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงรัฐยาธิบาลบัญชาถือศักดินา600เป็นยศในสยามครับ กัปตันเอมส์เนี่ยรับราชการถึงปี 2435 ก็ปลดเกษียณครับพันตรีริชาร์ดสันขึ้นมาทำการแทนครับก่อนที่พระยาอัครราชวราธรเนี่ยรับตำแหน่งเป็นผู้บังคับการในเวลาต่อมาครับ ภรรยาของกัปตันเอมส์เนี่ยก็คือนาง KSB เอมส์อายุ 29 ปีก็ถึงแก่กรรมนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยในปี 2408 เนี่ยท่านก็สมรสกับหญิงไทยชื่อว่าหยาครับมีบุตรธิดา 6 คน 2 คนเสียชีวิตตั้งแต่เด็กครับซึ่งสกุลของท่านก็เป็นนามสกุลที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยในวันนี้ก็คือเอมส์บุตรครับมาจากชื่อของท่านคือกัปตันเอมส์นั่นเองนะครับ กัปตันเอมส์เนี่ยถึงแก่กรรมเมื่อ 2444 ครับอายุได้ 69 ปีครับคุณผู้ฟังครับจากวันแรกที่กัปตันเอมส์ก่อตั้งกองตำรวจในสยามจนถึงปัจจุบันเนี่ยตำรวจของไทยเนี่ยได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมากมายครับทั้งบทบาทหน้าที่รวมไปถึงความคาดหวังจากประชาชนนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ครับแต่ยังสะท้อนถึงความท้าทายของตำรวจในทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ